ครับเราหาพระมาให้นักสะสมกัน ได้เช่าบูชากันถูกๆดีกว่านะครับ ป๋าโลมนะครับ อาจารย์เบิ้มท่าแพนะครับเดี๋ยวเอาพระมานะครับนำเสนอกัน ครับผมอาจารย์เบิ้มท่าแพนะครับหรือป๋าโลมนะครับโลมน้ำรันเลิศตระกูลหรือ CAPTAIN ROME นะครับ พระนะครับเรามานำเสนอกันนะครับให้นักสะสมมาเช่าบูชากันได้ถูกกว่า ในวงการในตลาดนะครับพระแท้นะครับโดยเฉพาะพระฝั่งธน นะครับผมเป็นคนฝั่งธนนะครับถนนสกาด นะครับก็หมดไปหลายรายการแล้วครับมีนะครับ บุคคลนะครับ หรือก็ คนชอบชมชอบนะครับมาเข้ามาดู YouTube ผมนะครับแล้วก็ติดต่อมานะครับแล้วก็หลายท่านก็เดินทางมาถึงกุฏิผมเลยนะครับถึงบ้านผมเลยนะครับ ในมาขอดูมาชมมาเช่านะครับผมให้ราคาเหมาไปถูกๆก็แบ่งปันกันไปเพราะว่าผม เป็นคนบ้าสะสมนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับหลายรายการมากมายแบ่งปันกันไปบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็นะครับเราก็มาโซนนะครับบ้านผมเลยนะครับ วัดปากซอยทางออกบ้านผมเลยนะครับก็นี่ครับ ปู่รอดนะครับเรามีหลวงปู่รอดมาวันนี้นะครับอันนี้ผมเรียบกรอบแล้วนะครับเดี๋ยวดูในโปรไฟล์ชัดๆทีหนึ่งนะครับอันนี้ เป็น15นะครับหลวงปู่รอดนะครับอาจารย์ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ อันนี้ลมดำนะครับหลวงปู่รอดนะครับ16นะครับ สวยๆกิ๊บๆนะครับ มีพิมพ์เล็ก15ด้วยนะครับมีอยู่มากองค์นะครับ ก็ราคาอย่าดูนะครับตัวไฮไลท์นะครับ ก็นะครับเอามาของแท้แน่นอนนะครับเลี่ยมกรอบสวยเลยนะครับผมเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยครับหลังเรียบนะครับสะสมหรือแขวนบูชานี่ ยังไงพระไม่สึกนะครับแล้วก็เก็บนะครับเก็บชมเก็บดูเก็บสะสม นะครับก็ดูสวยงามนะครับหลวงปู่รอดนะครับ อาจารย์ของปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ออกวัดท่านโดยตรงเลยวัดนางนองวรวิหารนะครับตรงถนนวุฒากาศนะครับแล้วก็ มีโซนนะครับโซนหลังวัดนะครับหลังวัดหรือหน้าวัดเดิมผมก็ไม่รู้กันนะครับเป็นท่าน้ำเป็นคลองที่ฝั่งตรงข้ามไปเยื้องไปก็เป็นวัดหนังปู่เอี่ยมนะครับอีกมุมหนึ่งก็เยื้องไปเป็นวัดราชโอรสนะครับบ้านผมอยู่ตรงนั้นเลยนะครับตัววัดตรงนั้น มีมากองค์อยู่นะครับลมดำ ทองแดงนะครับทองแดง1115นะครับทองแดง15ผม ปล่อยหมดแล้วฮะที่เหลือแต่ลมดำเอา16ครับ16ทองแดงผมปล่อยหมดแล้วแต่ลมดำนะครับ15นะครับแล้วก็ ลมดำ1นะครับเดี๋ยวก่อนลงมีลมดำนะครับ1116นะครับ เอ้ย16ใช่ครับ16แล้วก็นะครับ มีทองแดง15นะครับ หน้าสวยก็ต้องเป็น16นะครับแต่15ก็หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับทั้งสององค์เลยนะครับสองรุ่นเลยนะครับปู่รอดนะครับ1516หลวงปู่โต๊ะเป็นประธานในการปลุกเสกนะครับก็มีเกจิมากมายครับหลวงพ่อแพรข้างหลังนะครับข้างหลังเป็นรูปยันนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเป็นยันของปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับสนใจรีบนะครับของหมดนะครับหมดไวนะครับ ได้กับผมไปนี่ถูกจริงๆคุยได้ลดราคาได้นะครับ ถูกใจมีแถมด้วยนะครับป๋าโลมนะครับอาจารย์เพิ่มเท่าแพรนะครับ เราแบ่งปันกันผมได้มาเยอะมีเยอะนะครับ ก็สนุกสนานกับการสะสมสนุกสนานกับการได้เอามา แบ่งปันแชร์ให้เพื่อนๆสะสมกันครับก็สวัสดีครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับหลวงปู่รอดนะครับวัดนางนองนะครับ เข้ามาชมดูติดต่อ 095-052-679 เป็นไลน์ด้วยนะครับอาร์ตแมน2511 หรือ 095-052-679 เข้าไลน์ผมนะครับทักมาคุยกันมาดูกันก่อนนะครับสวัสดีครับ